สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนมาพบกับ teacher Teeranat นะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 เรื่องสัตว์รอบตัวเรา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียน teacher ได้สอนทบทวนในบทที่ 1 สิ่งรอบตัว และบทที่ 2 พืชรอบตัวเราไปแล้วใช่ไหมคะ พอจะจำได้ไหมเอ่ยว่า teacher สอนอะไรไปบ้าง ถ้าใครยังจำไม่แม่นนะคะ ให้ย้อนคลิปวิดีโออันเก่ากลับไปทบทวนดูได้ตลอดเวลาเลยนะคะ วันนี้ teacher จะให้พวกเรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับสัตว์รอบตัวเรากันก่อนนะคะ ถ้าพร้อมแล้วให้นักเรียนนะคะ ตั้งใจทำ quiz ทั้งหมด 3 ข้อนะคะ เป็นแบบถามตอบ นักเรียนไม่ต้องเตรียมสมุดและดินสอขึ้นมานะคะ ดูคำถามที่ teacher จะถามต่อไปนี้ และจงตอบคำถามให้ถูกต้องนะคะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะเด็กๆ quiz ข้อที่ 1 รูปใดเป็นสัตว์ รูปแรก แมว รูปที่ 2 กอหญ้า นักเรียนคิดว่ารูปไหนกันคะระหว่างแมวกับกอหญ้า ที่เป็นสัตว์ เดี๋ยว teacher จะจับเวลาถอยหลัง 20 วินาทีนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว teacher จะจับเวลาแล้วนะคะ หมดเวลาแล้วนะคะนักเรียนคิดว่าระหว่างรูปแมวกับรูปกอหญ้า รูปไหนน่าจะเป็นรูปของสัตว์กันคะ พอจะเดาได้ไหมเอ่ย และคำตอบที่ถูกต้องก็คือ รูปแรกค่ะ แมวนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ quiz ข้อที่ 2 รูปใดเป็นสัตว์น้ำ รูปแรก หมู รูปที่ 2 กุ้ง เดี๋ยว teacher นะคะจะจับเวลาถอยหลังด้วยกันทั้งหมด 20 วินาที ให้นักเรียนเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุดและบอกผู้ปกครองนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะเด็กๆ และคำตอบที่ถูกต้องก็คือกุ้งนั่นเองค่ะ กุ้งจะอาศัยอยู่ในแหล่งน้ำนะคะ มาดู quiz ข้อสุดท้ายกันนะคะนักเรียน quiz ข้อที่ 3 รูปใดเป็นสัตว์ป่า รูปแรกปลาทอง รูปที่ 2 ช้าง เดี๋ยว teacher จะจับเวลาถอยหลัง 20 วินาทีให้นักเรียนเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุดได้เลยนะคะ หมดเวลาแล้วนะคะ มาดูเฉลยกันนะคะ และคำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้ก็คือช้างนั่นเองค่ะเด็กๆ เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียน ตอบกันถูกไหมเอ่ย ไม่ถูกไม่เป็นไรนะคะ กลับมาทำย้อนหลังได้ เดี๋ยววันนี้ teacher จะปูพื้นฐานเกี่ยวกับสัตว์รอบตัวเรากันก่อนนะคะ ว่าสัตว์คืออะไร และทำไมสัตว์ถึงเป็นสิ่งมีชีวิตนะคะ ถ้าพร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะเด็กๆ นักเรียนเคยสังเกตไหมคะว่าบริเวณรอบๆตัวเรานี้มีสัตว์อยู่มากมายหลายชนิดเลยใช่ไหมคะ ว่าแต่นักเรียนพบสัตว์อะไรบ้างคะ ส่วน teacher นั้นพบปลาค่ะที่อยู่ในแม่น้ำ แล้วก็ปูที่อาศัยอยู่ในนา จากบทเรียนที่2ที่อาศัยอยู่ในนาและออกหากินต้นข้าวที่กำลังเจริญเติบโตจำได้ไหมเอ่ยเจอไก่ค่ะ แมวที่คอยไล่จับหนูให้เรา ผึ้งที่คอยผสมเกสรดอกไม้ มดที่คอยตอมของหวาน นกที่คอยร้องในตอนเช้า ผีเสื้อที่ตอมดอกไม้ และกุ้งค่ะที่พบได้ตามแหล่งน้ำต่างๆ แล้วนักเรียนล่ะคะพบอะไรบ้างเหมือน teacher ไหมนักเรียนเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมสัตว์จึงเป็นสิ่งมีชีวิต teacher พอจะสรุปมาคร่าวๆได้ 4 ประเด็นดังนี้นะคะนักเรียน 1. สามารถเคลื่อนที่ได้ จากรูปภาพนะคะ จะเห็นว่าลูกสุนัขกำลังคาบลูกบอลแล้ววิ่งไปวิ่งมา สามารถเคลื่อนย้ายตัวเองไปยังที่ต่างๆได้ 2. เจริญเติบโตได้ จากลูกสุนัขกลายเป็นสุนัขที่โตเต็มวัย 3. สามารถสืบพันธุ์ได้ค่ะ ถ้าสุนัขที่โตเต็มวัยแล้วมาผสมพันธุ์กันจะได้ลูกสุนัขจำนวนหนึ่ง และเกิดการเจริญเติบโตต่อไปกลายเป็นสุนัขโตที่โตเต็มวัยค่ะ และอย่างสุดท้ายนะคะ สามารถหายใจได้ สุนัขจะเอาก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา และนำก๊าซออกซิเจนเข้าไปในร่างกายนั่นเองค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ teacher มีการ์ตูนสั้นๆให้พวกเราดูเกี่ยวกับสัตว์กันนะคะ ให้นักเรียนนะคะลองสังเกตดูนะคะว่าในคลิปวิดีโอนี้มีสัตว์ทั้งหมดอะไรบ้าง แล้วเรามาเจอกันท้ายวิดีโอนะคะ
สวัสดีค่ะน้องๆที่น่ารักทุกคน เป็นอย่างไรกันบ้างคะ วันนี้เราจะได้มาเริ่มเรียนรู้หน่วยการเรียนรู้ สัตว์ในท้องถิ่นค่ะ รับรองว่าจะต้องสนุกมากๆแน่เลย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาเริ่มรู้จักกับสัตว์กันเลยนะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์ค่ะน้องๆ คุณพ่อและคุณแม่พาพลอยมาเที่ยวที่สวนสัตว์ดุสิต หรือที่น้องๆหลายคนรู้จักกันดีในชื่อ เขาดินค่ะ
เอาล่ะแม่ลูก ถึงสวนสัตว์ดุสิตกันแล้ว พ่อไปซื้อบัตรเข้าก่อนนะลูก คิดไว้เลยนะว่าอยากไปดูอะไรก่อน
ว่าอย่างไรล่ะจ๊ะลูก คิดออกหรือยัง
หนูอยากดูเสือ สิงโต ยีราฟ แล้วก็แมวน้ำ แล้วก็
ใจเย็นๆจ้ะลูก ได้ดูครบทุกตัวที่หนูอยากดูแน่จ้า เราเข้าไปข้างในกันดีกว่า พ่อซื้อบัตรเสร็จแล้ว
ค่ะคุณแม่ โอ้โห คุณแม่คะ เสือตัวใหญ่จังเลยค่ะ
จ้าลูก ที่ลูกเห็นนี่คือเสือโคร่งนะจ๊ะ ต่อมาเป็นเสือดาว
แล้วทำไมเสือตัวนี้สีไม่เหมือนตัวอื่นๆเลยล่ะคะ
ตัวนี้เป็นเสือโคร่งขาวนะลูก เป็นสัตว์ที่ไม่พบในประเทศไทยจ้ะ แต่เรามีให้ชมในสวนสัตว์ เพราะเกิดจากการแลกเปลี่ยนกับสวนสัตว์ในประเทศสหรัฐอเมริกา
โอ้โห ถ้าอย่างนั้นคุณพ่ออย่าลืมถ่ายรูปเก็บไว้นะคะ
ได้เลยลูก เอ้า แม่ลูกหันไปถ่ายข้างๆกรงสิงโตด้วยเร็ว อ้าวยิ้ม
เราเดินไปดูลิงกันต่อดีกว่าลูก
ลิงเต็มไปหมดเลยค่ะคุณพ่อ เอ แต่ว่าแต่ละกรงเนี่ยไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่แล้วลูก ช่างสังเกตดีมาก ลิงที่อยู่ในกรงนะลูก มีทั้งลิงแสม ลิงกัง ลิงอูราอูตัง แล้วก็ลิงชิมแปนซี เป็นลิงที่มีความจำดี แล้วก็ฉลาดมากนะลูก
แล้วอีกตัวที่สีสวยๆนั่นล่ะคะ
ตัวนั้นเรียกว่าค่างห้าสีจ้ะลูก ซึ่งจัดเป็นค่างที่สวยงามที่สุดในโลก
และ
แล้วก็กำลังใกล้จะสูญพันธุ์อีกด้วย โชคดีที่ทางสวนสัตว์สามารถขยายพันธุ์ได้ ทำให้เรามีโอกาสได้เห็น
เอ้าสองพ่อลูก รีบเดินมาทางนี้เร็วจ้า ตอนนี้เขากำลังมีการแสดงแมวน้ำกัน
น่ารักจังเลยนะคะคุณแม่ กระโดดลอดห่วงได้ด้วย
ใช่แล้วจ้า แต่กว่าจะเก่งได้ขนาดนี้ ทางสวนสัตว์ก็ต้องใช้เวลา และความพยายามฝึกซ้อมเป็นอย่างมากเลยนะลูก
คนเราก็เหมือนกันนะลูก ถ้าพลอยอยากเก่งในด้านใด พลอยก็ต้องมีความพยายามแล้วก็ฝึกฝนให้มากๆ จะได้เก่งๆนะลูก
ค่ะคุณพ่อ
การแสดงจบแล้ว เราพาพลอยไปดูยีราฟกันต่อดีกว่านะพ่อ เห็นพลอยบอกอยากดูตั้งแต่มาแล้ว
ว้าว ยีราฟคอยาวมากเลยนะคะคุณแม่
ยีราฟเป็นสัตว์ที่คอยาวที่สุดในโลกเลยนะลูก และคอยาวๆของมันนี่แหละจ้าที่จะช่วยระวังอันตรายให้กับฝูงสัตว์อื่นๆ เช่นม้าลาย นกกระจอกเทศ
คุณพ่อคะ มาดูนี่เราค่ะ ตัวอะไรคะ ตัวใหญ่จังเลย
ตัวนี้คือฮิปโปโปเตมัสนะลูก ถือเป็นสัตว์บกที่ตัวใหญ่เป็นอันดับ3ของโลกเลย
คุณพ่อคะ แล้วหมีพวกนี้ล่ะคะ หนูไม่รู้ว่ามันต่างกันยังไง
ดูตัวแรกนะลูก หมีตัวนี้คือหมีควาย จะมีขนาดที่ใหญ่กว่าและขนก็จะยาว มีลายที่คอเป็นรูปตัววี ส่วนอีกตัวหนึ่งเป็นหมีหมาหรือหมีคน เป็นหมีที่ตัวเล็กที่สุดในโลก หมีทั้งสองชนิดนี้สามารถพบได้ในประเทศไทยด้วยนะลูก
เดินดูสัตว์กันจนเพลิน จนเกือบลืมดูเวลาเลยนะพ่อลูก นี่ก็เที่ยงแล้ว เราพักรับประทานอาหารกลางวันกันก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวจะไม่มีแรงไปดูสัตว์อื่นๆ เอาละค่ะน้องๆ ระหว่างที่พลอยและคุณพ่อคุณแม่ พักรับประทานอาหารกันอยู่นั้น เราก็มาพักเล่นเกมสนุกๆกันสักครู่ก่อนนะคะ กับเกมปืนฉีดน้ำค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้พลอยกับครอบครัวก็พร้อมที่จะไปต่อกันแล้ว เราไปดูสัตว์ต่างๆ พร้อมกับพลอยกันเลยนะคะ
พลอย เราเข้าไปดูนกกันดีกว่านะลูก ด้านในนี้มีนกอยู่มากมายเลย
พ่อคะ นกตัวนี้สวยจังเลยค่ะ ใช่นกยูงหรือเปล่าคะ
เก่งมากลูก เนี่ยคือนกยูง และตัวต่อไปนั่นก็คือ นกแก้ว นกมาคอ
ยังไม่หมดเลยนะลูก ไป เราเดินไปดูนกชนิดต่างๆกันดีกว่า ยังมีนกกาบบัว นกตะกรุม นกกระสาปากเหลือง แล้วก็ไก่ฟ้าอีกลูก
คุณแม่คะ แต่ตอนเดินเข้ามา หนูเห็นมีป้ายรูปนกเพนกวินด้วยค่ะ ที่นี่มีนกเพนกวินด้วยเหรอคะ
มีสิจ๊ะ แต่ไม่ได้อยู่รวมกับนกตัวอื่นๆ เพราะนกเพนกวินเป็นสัตว์ที่มาจากขั้วโลกใต้ ที่อากาศหนาวเย็นกว่าบ้านเรามาก เราจึงต้องให้นกเพนกวินอยู่ในที่ที่มีอากาศเย็น
หนูอยากเห็นแล้วล่ะค่ะคุณแม่ เราไปดูนกเพนกวินกันดีกว่าค่ะ
เป็นยังไงบ้างลูก หนาวไหม บ้านนกเพนกวิน
หนาวค่ะคุณพ่อ เราออกไปดูอย่างอื่นกันต่อดีกว่านะคะ
มา แวะดูเลียงผากันก่อนสิจ๊ะพ่อลูก
แล้วตัวต่อไปนั่นคืออะไรเหรอคะคุณแม่ หน้าตาคล้ายๆกันเลย
ตัวแรกคือเก้งหม้อลูก ตัวต่อมาคือละมั่ง ตอนนี้ละมั่งก็ได้สูญพันธุ์ไปแล้วนะลูก เราจะหาดูได้ก็เฉพาะในสวนสัตว์นี่ละจ้า
คุณพ่อคุณแม่คะ เราเข้าไปดูข้างในอาคารนี้กันดีกว่าค่ะ
ไปจ้า เข้าไปดูกัน
คุณแม่คะ งูน่ากลัวจังเลยค่ะ มีพิษหรือเปล่าคะเนี่ย
ไม่ต้องกลัวนะลูก มันอยู่ในตู้กระจกออกมาไม่ได้จ้า ที่ลูกเห็นนี่คืองูหลามทอง เป็นงูไม่มีพิษ แต่ถ้าตัวต่อไป นี่คืองูจงอาง มีพิษนะลูก
อืม น่ากลัวจังเลยค่ะ หนูเปลี่ยนมาดูเต่าดีกว่าค่ะ
เนี่ยคือเต่าหกดำลูก เป็นเต่าที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในเอเชียเลยล่ะลูก
คุณพ่อคะ ดูสิคะ จระเข้ก็น่ากลัว
ถ้าอย่างนั้นเราออกไปดูสัตว์บกที่ใหญ่ที่สุดในโลกกันก่อนกลับดีกว่านะลูก รู้ไหมว่าคืออะไร
แล้วน้องๆล่ะคะ รู้หรือเปล่าว่าสัตว์ที่อาศัยอยู่บนบกนั้น ตัวอะไรกันนะ ที่ตัวใหญ่ที่สุดในโลก แล้วน้องๆมีชื่อสัตว์ที่ชื่นชอบกันหรือเปล่า
ร่วมด้วยช่วยคิด
ให้น้องๆบอกชื่อสัตว์ที่อาศัยอยู่บนบกที่คิดว่าตัวใหญ่ที่สุดในโลก และสัตว์ที่ตัวเองชื่นชอบมาคนละชนิดค่ะ
คิดออกไหมลูก
ช้างหรือเปล่าคะคุณพ่อ วันนี้เรายังไม่ได้ไปดูช้างกันเลย
ใช่แล้วลูก เก่งมาก ช้างถือเป็นสัตว์บกที่ตัวใหญ่ที่สุดในโลกเลย และก็ยังเป็นสัตว์ประจำชาติของเราอีกด้วย
ถ้าอย่างนั้นเราไปดูช้างกันเถอะจ้า นี่ก็เริ่มจะเย็นแล้ว เดี๋ยวเราจะได้กลับบ้านกัน
ค่ะคุณแม่
เป็นอย่างไรกันบ้างคะน้องๆ วันนี้เราได้ไปเที่ยวสวนสัตว์กับครอบครัวของพลอย ได้รู้จักกับสัตว์มากมายหลายชนิดเลยใช่ไหมคะ แต่ก่อนที่จะจากกัน เรามาสรุปเกี่ยวกับสัตว์กันสักนิดนะคะ จากที่น้องๆได้รู้จักกับสัตว์ต่างๆไปนั้น สัตว์นั้นเป็นสิ่งมีชีวิตที่เหมือนกับพืชนะคะ แต่แตกต่างกันตรงที่ สัตว์เคลื่อนที่ได้ พืชเคลื่อนที่ไม่ได้ แต่เคลื่อนไหวได้ เช่น สัตว์เดินไปหาอาหารกินเองได้ แต่พืชไม่สามารถเดินไปหาอาหารเองได้ ทำได้แต่เคลื่อนไหวไปตามแรงต่างๆ เช่น กิ่งไม้ที่เคลื่อนไหวตามแรงลม นอกจากนี้แล้วยังมีส่วนที่แตกต่าง ซึ่งจะเกี่ยวกับโครงสร้างภายนอกของร่างกาย จะเป็นอย่างไรนั้น เราจะได้เรียนรู้ในคาบต่อไปค่ะ ต่อไปเราไปพบกับกิจกรรมส่งท้ายกันนะคะ นั่นก็คือกิจกรรมฉายเดี่ยวนั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะน้องๆ ได้รู้จักกับสัตว์ต่างๆไปหลายชนิดเลย สัตว์บางตัวเราก็สามารถพบเจอได้ในท้องถิ่นของเรา หรือบางตัวก็มีถิ่นกำเนิดจากที่อื่นแตกต่างกันออกไป และโครงสร้างภายนอกของสัตว์ที่แตกต่างกันออกไปด้วย แต่จะเป็นอย่างไรนั้น น้องๆอย่าลืมติดตามในครั้งต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้ว พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียน พอจะจำได้ไหมคะว่ามีสัตว์อะไรบ้างที่อยู่ในสวนสัตว์ มีเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหม เดี๋ยว teacher จะยกตัวอย่างให้สัก3ตัวนะคะ ตัวแรกเลย เสือ ตัวที่2สิงโต และตัวที่3ปลาโลมา วันนี้นะคะ จะไม่มีแบบฝึกหัดนะ เดี๋ยว teacher จะสรุปนะคะว่าวันนี้เราเรียนอะไรไปบ้าง ถ้าพร้อมแล้วตาม teacher มาเลยค่ะเด็กๆ เมื่อต้นคลิปวิดีโอ teacher ได้สอนว่า สิ่งมีชีวิตประกอบไปด้วยพืชและสัตว์ และวันนี้ที่เราเรียนกันจะเกี่ยวกับสัตว์ใช่ไหมคะ สัตว์สามารถสังเกตได้ว่าเป็นสิ่งมีชีวิตโดยแยกประเด็นดังนี้นะคะ สามารถเคลื่อนที่ได้ สามารถหายใจได้ สืบพันธุ์ได้ และเจริญเติบโตได้นั่นเองค่ะเด็กๆ เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน วันนี้ดูการ์ตูนสนุกไหม จำได้ไหมเอ่ยว่าในสวนสัตว์มีสัตว์อะไรบ้าง ให้นักเรียนนะคะ กลับไปทบทวนดูคลิปวิดีโออันเก่าๆด้วยนะคะ หมั่นฝึกฝนบ่อยๆนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคาบเรียนหน้านะคะ นักเรียน ส่วนวันนี้ teacher ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ